นี่ไง เฮ้ยนี่ไงน้องหลับปุ๋ย <laughs> หลับกับเพื่อนกับ ศพเพื่อนมึงเลย อย่าใครกัน อย่าแมลงป่องอย่านกโอ้โห อยู่เวนเอ้ย แล้วมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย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 จากกูอะเซบูทูธ เป็นไงล่ะน้อง สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Ark นะครับผมโอ้โห part ที่2กันแล้วครับไม่เอาชีวิตรอดเอาชีวิตรอดหลังจาก part แรกที่เราไปจับไอ้นี่จระเข้แล้วก็นี่มอนช็อปมาเดี๋ยววันนี้เราจะไปจับเจ้าเจนทวิตแล้วก็แองเคโลนะครับเพื่อมาทำการฟาร์มเหล็กที่บ้านนะครับแล้วก็ผมก็จะทำการอัพบ้านด้วยแหมอัพเป็นบ้านไม้ดีกว่าบ้านแท้มันดู ง่ายเกินนะครับผมนี่ชอบบ้านไม้มากกว่าน้องโอเค อ๋อไปพังซ้ำเฉยโอเคครับนี่อัพไปเลยนะครับผม โอเคพอแค่นี้แหละ อันนี้คือแมงปอใช่ไหมเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราจะไปกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับ part นี้ต้องได้ฟาร์มเหล็กเร็วๆนะครับ ไป ถืออาหารมาด้วยไหมเนี่ย โอเคเหลือเฟือนะครับ แล้วก็มีนกตรงนี้ด้วยโอ้นกสีสวย ไม่สนใจไปดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยโอ้มีลูกยักษ์มาเกิดด้วยสีแดงเฮ้ยไม่เคยเห็น สวยมากสวยมากโอ้ยอยากจับมากเลยเดี๋ยวเจอกันได้น้อง ไป part แรกนะครับผมเสียงเกมดังเกินใช่ถูกต้อง เดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมก็ได้ปรับเสียงลดลงไปแล้วหรือว่าเท่าเดิมวะเนี่ย แต่ปรับลงไปแล้วนะเอ้ยเจออาเจนแล้วสีอะไรวะเนี่ยทำไมเป็นสีเขียวสีแดงงงมาก แล้วก็นี่ airdrop ได้อันดาวดิคูลัสมานะครับเป็นตัวฟาร์มหินเก็บมาก่อน รู้สึกว่าต้องไปจัดการหินแถวบ้านด้วยนะครับ เราจะอาเจนตัวนี้ดีดีไหมนะครับผม เพราะว่าสีมันเวอร์เกินเนี่ยสีมัน อะไรก็ไม่รู้นะครับ งั้นตายไส้น้อง โอเคแถวนี้มีอาเจนอยู่นะครับผมชอบสีแบบปกติมากกว่านะครับอาเจนแล้วก็ไอเสือพวกนี้ อาเจนแล้วก็ตายให้หมดนี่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 อุ้ยตัวนี้ตัวนี้ อุ้ยไม่ใช่ตัวนี้นะไม่ใช่ตัวนี้นะตัวนี้ฆ่าทิ้งไปก่อน นู่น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 สีส้มนู่น โอเค มากินศพเพื่อนมึงเนี่ย นี่ไง นี่ไง เฮ้ยนี่ไงน้องหลับปุ๋ย <laughs> หลับกับเพื่อนกับ ศพเพื่อนมึงเลย อย่าใครกัน อย่าแมลงป่องอย่านกโอ้โห อยู่เวนเอ้ย ตายซะโอ้ยเวลเยอะด้วยไม่น่าถึงตายยากอาเจนผมตายหาเลยอาตู้ไม่ มีเจนบินมาไหม ไม่มีเลย ไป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 แถวนี้ก็อันตรายนะครับนี่หลังจากที่มียูไทเรนัสมาก็อันตรายเลยนะครับนี่เพราะมันจะเสกให้เราบ้าคลั่งได้จะบินมั่วเลยนะครับ ควบคุมไม่ได้ โอเคอาเจนตรงนี้ก็มี แถวนี้โล่งด้วยแถวนี้ไม่มีกีก้ามาเกิดใช่ไหม เอาละลงมาตีเลย นี่ไง นี่ไงสองดอกหลับไหม สองดอกไม่หลับก็สามดอกไอ้น้อง สามดอกไม่โดนนี่ดอกที่สามอยู่นี่ดอกที่สี่ก็ไม่โดนดอกที่ห้าก็ไม่โดนดอกที่หกไอ้น้อง ดอก <laughs> ที่ห้าไม่โดนดอกที่หกเฉย นี่เรียบร้อย ล่วง ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากไอ้น้อง เฮ้ยมีเสียงเพลงด้วยกูจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยเพื่อน เอาละเอาละเดี๋ยวรอเกิดก่อนนะครับไม่ใช่เดี๋ยวรอเขาตื่นก่อนนะครับเราค่อยไปหาเจ้าแองคาโลกันนะครับ แต่นี้ไม่มีด้วยเด มีหมาป่าอยู่ตรงนั้นด้วยตัวหนึ่ง หลับปุ๋ยเลยโว้เวล40เลยเหรอ ไม่น่าถึงสลบยาก โอ้โหค่าสลบ 2,000 น่ะอย่างเอา ผมปรับเลเวลไดโนเสาร์มาเท่าไหร่วะเนี่ยรู้สึกว่าจะปรับยากสุดใช่ไหมเนี่ย จำไม่ได้ โอเคเดี๋ยวรอเขาตื่นก่อนนะครับมีชาโคเทเลียมใช่ไหม ต้องเดินไปดู จริงด้วยน้องชาโคเทเลียม โคตรเท่มีขนด้วย ไม่ดูร้ายนะครับเมกาทีเลียมปะโถชาโคทีเลียมโอ้ยอายอายไม่อยู่แล้ว ชื่อผีโอ้ยตื่นแล้วอาเจนตื่นแล้ว โอ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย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 จากกูอะเซเบอร์ทูธ อุ้ยเป็นไงหลายน้อง เป็นไงหลายน้อง นี่อย่ามาหยำกับพี่ ลากศพมาเลย โอเค ลงจอดดิ นี่ landing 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 ต้องตรงนี้เหรอผมยังงงๆกับคำสั่งครับอ๋อจริงด้วยตรงนี้ถึงจะลงต้องไปจี้ที่นุกนะครับ เฮ้ย ใส่อานเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราจะขี่กันเลย เอาละ ตี up speed ไปเยอะๆหน่อย200ก็พอแล้วก็เลือด เอาละทีนี้เราก็บินไปหาแองคิโลได้เลย โอเค ให้ไอ้นี่ตามมา follow ก็จิกเนื้อตัวนี้กันโอเคไป ไอ้เทอร์ดอนน่าจะตามมาทันอยู่แล้วครับนั่นไงมันบินเร็วกว่าผมเลยซ้ำนะครับ ไปทำทันไหมเซ็กลูฮีโอ้ยนิดนึงนิดนึงไม่เป็นไร ลุยต่อแถวนี้มีแองเคโลไหมเอ่ย เจอแต่ยูไทเลนัสนะครับโอ้โหแล้วก็สไปโนด้วยแม่น่ากลัวมาก อย่าไปอยู่ใกล้เขาครับไปสองตัวนี้มีคาโดด้วย ไอ้สไปโนสีสวยมากเป็นคริสต์มาสแน่เลยสีแดงไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อน โอเคเดี๋ยวเราไปตามหาแองคิโลที่ภูเขากันเลยดีกว่าไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วนะครับอันตรายเกิน นู่นภูเขานู่นน่ะ ข้างหน้า เอาล่ะตอนนี้เรากำลังจะถึงภูเขากันที่เรียบร้อยแล้วนะครับภูเขากลาง map นะครับดูซิว่าเราจะเจอกีก้าหรือว่าแองคิโลก่อนกันนะครับผม speed ผมจะเอาแค่นี้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้ามันบินเวอร์เกินมันจะ lag แล้วมันสนุกนะครับผม <laughs> จริงๆไม่ได้ lag อะไรมากหรอกครับแต่ว่ามันบินเร็วเวอร์เกินไง แล้วก็มีโอ้โห raptor สีแดงโอ้ยนี่ไงเพิ่งพูดสีเขียวอลามมาเลย บอสใหญ่เกม ARK เรานะครับ กีกาโนซอรัสนะครับผมโอ้โห โอ้ยโอ้ยขอโทษพี่ขอโทษ <laughs> ที่จริงเราฆ่าเขาได้นะแต่ว่าผมจะเก็บไว้แล้วกันสีเขียวชอบสวยด้วย เดี๋ยวทำ narcotic มาจับเยอะๆนะครับตอนนี้เราต้องหาแองคิโลก่อนโอเคเจอแล้วผมแองคิโลตัวหนึ่งนะครับ แจ๋วเลยเราจะจับตรงนี้เลยดีไหม ตรงนี้มีเพื่อนมันตัวหนึ่งเนาะ ตายไปไอ้น้องเดี๋ยวพี่จะจับเพื่อนเองนะ passive ไปก่อนนกผม มา เพื่อนเองตายแล้วนะเมื่อกี้เองไม่รู้จักเองไม่รู้ตัวเลย นกเวนอย่าโอเคหลับไปแล้วนะครับผม2ดอก เวลมันน้อยฮะ ได้แองเคโลเป็น female ด้วยแสดงว่าเราเลือกตัวถูกดีมาก เขากินเบอร์รี่นะครับ เลเวล1เองอะ แองเคโลเลเวล1โคตรเอาอะ แล้วก็มีเสือจากัวอีกแล้วข้างหน้า จอดก่อนได้ไหม โอเค passive ไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปส่องดูไอ้กีก้าดีกว่าเมื่อกี้จะส่องถึงไหมเนี่ยตรงเนี้ยเราอยู่ยอดภูเขานะครับตอนนี้ อาเจนสีแดง รู้สึกว่าเราจะส่องไม่ถึงนะครับมันจะอยู่ตรงเนี้ย เราส่องไม่ถึง ก็รอแองเคโลตื่นนะครับผม แล้วก็มีกล่องเอพิโลโนตรงนี้เก็บเลยแล้วกัน โอ้ยได้เป็นออตเตอร์แล้วก็แองเคโลเราตื่นแล้วแม่ออตเตอร์ออตเตอร์น่ารักมากดูดิ เราสามารถให้มันเกาะคอได้ด้วยนะครับผมถ้าตัวเนี้ย <laughs> ถ้าเราขี่ตัวเนี้ย เอ้ยไม่ใช่ถ้าเราจับตัวเนี้ย โอเคจอดก่อนนะน้อง เอาละปรับ follow ให้หมด เดี๋ยวเรามาคีบกันเลยดีกว่า คลิปยังไง โอเค L2 ลืมไป ไปกลับบ้านกันดีกว่าเราต้องไปกลับเผาเหล็กที่บ้านก่อนครับถึงจะขี่แองเคโลได้นะครับ โอเค แล้วได้แองเคโลสลัดเวล18นะครับ เอาละตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะครับนี่เขตบ้านของเราครับอยู่ตรงนี้โอ้โหป่าเรดวูดด้วยแม่ สวยมากครับเวลาค่ำๆมาเนี่ย ดีมากโอเคจระเข้ก็อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมไม่มีตัวอะไรมาตีนะ เอาละจอดไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเตาเผากันดีกว่า วางไว้ไหนดีเนาะ เรามีเหล็กที่ขุดมาแต่ก่อน part ก่อนนะครับผมหลังจากที่เราไปจับไอ้เทอโรดอนมาเราก็บินไปขุดเหล็กเลยนะครับ ที่จริงเหล็กตรงไอ้ภูเขาป่าแดงผมก็มีดีกว่าแต่ทำไมผมไม่ไปวะ <laughs> งง เหล็กตรงป่าแดงก็มีทำไมไม่ไปขุดแล้ว โอเค ใส่ไม้เข้าไปเยอะๆหน่อยแล้วก็แทสด้วย ตรงนี้มีแล้วตรงนี้ยังไม่มี ยัดข้ามกันเฉยเลย นี่ ตอนนี้เผาอยู่2เตานะครับก็จะไวขึ้นมา2เท่านะครับผมเดี๋ยวเราไปขุดไม้กับแทสเพิ่มโอ้ยคอแห้งเจ็บคอ พูดเยอะ ไม่ โอ้โหขวานเหล็กมันขุดได้เยอะมาก แล้วก็ค่าการคูณของผมก็โคตรเวอร์ เอาแทสมาด้วย เรายังไม่มีเคียวนะครับเรายังไม่สามารถฟาร์มไฟเบอร์ได้ ฟาร์มได้แค่เอามือฟาร์มเอานะครับแต่มันจะได้เบอร์รี่แถมมาด้วยขี้เกียจ drop ทิ้งเนี่ย อุ้ย มาแล้วได้กี่เตาไม่ใช่ได้กี่เหล็ก ได้4เหล็กนะครับเตาแรกแล้วก็เตาที่2น่าจะได้ประมาณ3เหล็ก ถูกต้อง 100% 3 เหล็กโอ้โหคำนวณนี่มันอะไรกันพระเจ้า เหมือนอยากจะมีไลท์มาทำเล่นเกมเองอ่ะยังมีไลท์ดูจากว่าเดธโนตเฮ้ย อ๋อมันจะค่ำเมื่อกี้เลยผมไปปรับไอ้นี่มัน ผมไปปรับให้มันกลางคืนมันเร็วมากแล้วมันก็ไม่ได้กลางคืนเลยนะครับมันเช้าเลย อุ้ย อุ้ย ไก่แจ้ไก่แจ้ กูไก่แจ้ไก่แจ้เตะนกข่อยไก่แจ้เตะนกข่อย อย่า ไก่แจ้น้องไก่แจ้หลับไปแล้วไก่แจ้กินอะไรวะได้ทำมันห้าวจังเลย โอเคเดี๋ยวผมจะเลี้ยงไก่ไปเลยแล้วกัน กินอะไรวะ ยัดไปทั้งเบอร์รี่แล้วก็ เบอร์รี่มีไหมโอเคน่าจะกินเนื้อนั่นแหละนะครับไก่ ผมจะยัดเนื้อเข้าไปเลยแล้วกัน น่าจะกินเนื้อถ้าเขาไม่กินเราก็เอาเบอร์รี่เขาก็ได้ ค่าหิวเขาเยอะไหม ค่าหิวก็กำลังลดลงเรื่อยๆโอเคเดี๋ยวลองยัดเบอร์รี่เข้าไปด้วย ยัดเห็ดเข้าไปด้วยยัดให้หมด ถ้าเขาไปกินก็ฆ่าทิ้งนะครับ อ้าวกินแล้ว กินอะไรอ่ะ ไม่รู้นะครับน่าจะกินเนื้อละมั้ง นี่ครับลองอัพเลือดดู โอเคกินเนื้อนะครับ โอ้ยมีเสียงด้วย ด้วย แจ๋วขี่ได้ไหมอ่ะ เฮ้ยเราขี่มันไม่ได้แต่มันขี่เราได้นี่ไง มันก็จะอยู่ตรงหัวเราอย่างนี้เลย เราสั่งมันไปลุยก็ได้นี่หว่า แบบว่า ขอลองหน่อยดิน้อง เอ้ยงูเขียว งูเขียวงูเขียว ทิ้งยังไง What เฮ้ย ลงจากหลังผมสิ ฮัลโหล ลงจากหลังไม่ได้ทำไงเนี้ย เอ้ยไม่รู้เรื่องเลยนะครับโอ้โหปล่อยมันอยู่อย่างนี้เลยแล้วกันเอาลงยังไงวะ ป๊อปนี่เหรอป๊อปนี่ขี้ แต่งูมันมาแล้วว่ะ ฆ่างูก่อนดีกว่า โฉกทำไมเรา แองเกโลผมมาเนี่ย อัพเลือดมาก่อนนะครับแองเกโลเดี๋ยวจะตายหาเอา โอเคเวท เดี๋ยวเรามาดูกันดิว่าไอ้เตาเผาเราเผาเหล็กได้เยอะแค่ไหนแล้ว โอเคได้11นะครับไอ้ตู้นี้น่าจะได้12โอ้โหเป็นไง อย่างปั่นนะ เอาล่ะได้โต๊ะสมิตตี้มาแล้วทีนี้เราก็จะคราฟอะไรได้ง่ายขึ้น วางใกล้ๆเตาเผาด้วยนะครับเผื่อ แบกเหล็กไม่ถึง <laughs> ผมใช้ฉูดอย่างเงี้ยนะครับในมือถือนะครับแบบประหยัดพื้นที่นะครับผม คุณคิดดูอ่ะไอ้ position ไอ้แผ่นเดียวเนี่ยผมใช้ทั้งเตียงแล้วก็ smithy <laughs> แล้วก็เตาเผานะครับผมในเซิร์ฟออนไลน์ มันยัดเข้าไปได้ไงไม่รู้มันทับกันอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ โอเค อันนี้เป็นของใช้ เป็นตู้นี่หว่า ของใช้อยู่นี่ นี่ไอ้งูมาอีกแล้วเหรอ เสียงมานะครับรู้เลยโอเคเราขาดหนัง ไอ้งูอีกแล้วว่าแล้ว อะไรก็ไม่รู้เอาหนังมาเลยด้วยกันที่นี่ saddle ตรงนี้ โอ้ยอุ้ยอุ้ยงูบ้าเอ้ย ตายสักที ผมไม่ได้ตั้งให้สัตว์มันช่วยผมไว้นะครับ ขาดเหล็กอีก6ขาดเหล็กอีก4 <laughs> รออ่านก่อนนะครับ ช่วงนี้เป็นไงกันบ้างเนี่ยน้องๆมันจะปีใหม่แล้วนี่โอเคได้แล้ว สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันไหมเอ่ยมีตัวอะไรมาอีกแล้ว มีตัวอะไรมาอีกแล้วเนี่ย ไม่มีใช่ไหม หมอบ <laughs> รอ เฮ้ย ตัวอะไรมาตีนี่วะหรือว่าไก่ผมตีเหรออ๋อมันมีตัวเมียตีแองเคโลผมไอ้นี่ไอดิโล แล้วไอแองเคโลบังไว้นะครับมองไม่เห็น แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงด้วยโอเคทีนี้เราก็ขี่แองเคโลได้แล้วไปเดี๋ยวสำหรับ part นี้ผมจะทำการฟาร์มเหล็กก่อนแล้วกันครับเพื่อเป็นการฟาร์มของใน ฟาร์มทรัพยากรนะครับผมส่วนบ้านนี่จะไว้ทีหลังแล้วกันนะครับ บ้านค่อยสร้างทีหลังก็ได้ขอเน้นทรัพยากรก่อนครับตอนนี้ขาดมาก เอาละ เดี๋ยวเวลาฟาร์มเหล็กกันแล้ว ฟาร์มแป๊บเดียวนะครับได้เป็นหมื่นแน่นอนถ้าคุณพลังมาเบอร์แบบนี้นะครับ ถ้า stack ได้นี่เป็นแสนอะเหล็กอะตรงนี้โอ้โหสวยมากโอ้ยแต่ในมือถือน่ะจืดชืดมาก ก็แง่แล้วเนาะก็ port ลงให้เครื่องมือถือต้องทำ ภาพไม่สวยดิระวังเสือก็ด้วย มองดีๆนะในต้นไม้พวกนี้น่ากลัวมากที่จริงเราต้องบินสูงๆเอาแล้วกันเพื่อความปลอดภัย เรามีร่มชูชีพอยู่นะครับถ้าตกจากนกไม่เป็นไร แต่ถ้าโดนเสือตะกบด้วยมันเลยอะ เอาละภูเขาตรงนี้มีนกยักษ์มาเกิดไหมเอ่ย แล้วมีทีเล็กโก้ทีเล็กหัวแดงเลยอะทีเล็ก หัวแดงมาเลยอะนู่นน่ะเนี่ย <laughs> เทศกาลคริสต์มาสนะครับก็จะมีแอนโลด้วย มาเราจะถึงยอดสุดนะครับเพื่อเป็นการฟาร์มเหล็กที่ปลอดภัย ตรงนี้เลยแล้วกัน นี่ไงเฮ้ยให้มันฟาร์มได้ด้วยเหรอ เฮ้ยเราสั่งให้มันฟาร์มเหล็กได้ ดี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  งั้นเราก็ไม่ต้องลงจากนกกันเลย อ้าวคีบก่อนคีบก่อนใจเย็นใจเย็น เห็นไหมถ้านกบินเร็วเกินมันจะแบบเป็นเงี้ย ถ้าเราบินอยู่มันสามารถตีเหล็กได้ไหม ไม่ได้นะครับต้องจอด อย่างเดียว โอเคมาจอดตรงนี้ ตี เหล็กดิ อ้าวไม่ตีซะแล้วงงมากเมื่อกี้ตีเองเฉย โอเคได้ 5,000 นะครับ ได้ 1,000 กว่า ไม่โอ้โห 5,000 พอแล้วมั้งเหล็กอะ ตี 2-3 ทีพอเลยอะเนี่ยโอ้โหดีมากประหยัดเวลาประหยัดเวลา นี่แหละครับผมที่ผมย้ายมา Ark PC เดี๋ยวถ้า Ark ในมือถือมันปรับของได้ผมก็จะกลับไปเล่นนะครับ แล้วก็ทำให้เซิร์ฟไม่ lag ไม่อะไรนะครับ จะดีหรือผมหาไม่เจอก็ไม่รู้ ได้มาเท่าไหร่ ดูก่อน โอ้โห เยอะมาก โอ้โห โอเค น่าจะพอแล้วล่ะเหล็กอะแค่เนี้ย โอเค ไปกลับบ้าน let's go ไม่อยู่แล้ว ได้เหล็กมาแล้วโว้ย บินสูงบินสูงเดี๋ยวกลัวเว้ยแสบตา โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการยัดเหล็กไปทั้งหมดทุกเตาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็รอหลอมกันเลยนะครับผมนี่ โอ้โห เปิดเตาหลอม เปิดเตาหลอม อุ้ย5เตาเผาทีเดียวแม่5เท่าความไว แล้วก็ฝนตกด้วย โอ้โห บรรยากาศดีชิบหาย อย่างนี้ต้องปิดคลิป <laughs> โอเค เดี๋ยวสำหรับ ARK ผมขอปิดไว้แค่นี้ก่อนเลยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับ part นี้เราก็มาฟาร์มเหล็กกันได้ที่เรียบร้อยแล้วก็มีตัวอะไรมารู้ นี่มันถุงอะไรวะเนี่ย ถุงสัตว์ผมเหรอ ไม่ใช่นะครับ ถุงตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็มีแมลงปอมาตีนกผม แมลงปอเอาตีนกสลบ โอ้โหแม่ ลืมไปว่ามาตีนกสลบได้ด้วยนะครับ ตีนกตัวเองนะครับ โอเค โอเค เขากินเบอร์รี่ดำ ไม่ใช่เบอร์รี่ขาว โอ้ยนกสลบเลยแม่ เอาละเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้านะครับสำหรับ part นี้เราก็มาฟาร์มเหล็กกันเรียบร้อย แล้วก็มีไก่อยู่ข้างหัวผมก็ไม่รู้ ออกยังไงก็ไม่รู้นะครับ <laughs> โอเคผมบ๊ายบายครับ